มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยเน้นให้บัณฑิตมีคุณธรรมจริยธรรม นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของคณะศึกษาศาสตร์และคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมรวิทยาเขตล้านนาจำนวน สามร้อยสิบเก้า คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายคุณธรรมที่มมรวิทยาเขตล้านนาโดยจัดขึ้นที่อุทยานธรรมน้ำบ่อหลวงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อปลูกฝังและเสริมสร้างหลักศีลธรรมแก่นักศึกษาและนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้ยังเป็นไปตามหลักประกันคุณภาพการศึกษาของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ ที่นักศึกษาทุกคนต้องปฏิบัติกรรมฐาน สามสิบ ชั่วโมงด้วย โดยนายตระกูลชำนาญหัวหน้าหัวหน้าฝ่ายจัดการศึกษามมรวิทยาเขตล้านนาได้กล่าวว่าการที่ได้เน้นให้นักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรมควบคู่ไปกับการมีความรู้ด้านวิชาการทำให้บัณฑิตที่จบออกไปเป็นทั้งคนที่มีความรู้และเป็นคนดีของสังคม
ดี ก็จะทำให้ได้ผลผลิตคือเป็นบัณฑิตออกมาในทางที่ดีนะครับความรู้คู่กับคุณธรรมเนี่ยมหาลัยของเราวิทยาเขตของเราถือว่าได้ทำหน้าที่ตรงนี้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับอันนั้นคุณภาพการศึกษาเนี่ย คน นักศึกษา ผลผลิตคือบัณฑิตที่จบออกไปก็จะไปช่วยพัฒนาคุณภาพสังคมให้ดีขึ้นแล้วก็มีตัววัดว่าเมื่อจบออกไปแล้วบัณฑิตของเรา ได้ประกอบอาชีพ อย่างสุจริต เป็นสัมมาชีพภายในหนึ่งปีหรือไม่นะฮะแล้วก็มีส่วนร่วมกับชุมชนในการพัฒนาชุมชนอย่างไร
ห้าร้อยห้าสิบหก มมรวิทยาเขตล้านนาได้มีผู้จบการศึกษาทั้งที่เป็นพระและฆราวาสกว่า สามร้อย คนและ สามร้อย รูป โดยที่เป็นฆราวาสนั้นมีอาชีพทั้งเป็นครูและนักปกครอง คือกำนันและผู้ใหญ่บ้านทำให้สามารถใช้ทั้งความรู้ทางวิชาการและหลักศีลธรรมในการเผยแพร่ไปสู่ประชาชนได้เป็นอย่างดี
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาสัมพุทธัสสะ
การวิทยาลัยศาสนศาสตร์ ประธานในพิธีที่เคารพ ในปีนี้ได้นำนักศึกษาใหม่วันที่ห้า สี่ ห้า การสอนภาษาไทยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวน สามร้อยสิบเก้า คน และนำในวันที่ หก เจ็ด กรกฎาคม วิชารัฐศาสตร์การปกครองจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน การเข้าค่ายคุณธรรม มีวัตถุประสงค์ สี่ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกค่านิยมทัศนคติ ความรู้สึกที่ดีต่อสถาบัน รวมถึงการรู้จักการใช้หลักศีลธรรม นำระเบียบสามัคคี และบำเพ็ญนำประธานผู้จัดงาน หัวหน้าฝ่ายจัดการศึกษา
ในการศูนย์อบรมวิชาการ ท่านพระอาจารย์พระมหาคุณสมบัติประภากโลที่เคารพท่านอาจารย์เจ้าหน้าที่ ทุกๆคน และที่จะอบรม คำว่าอบรมในที่นี้ก็หมายความว่า เพื่อที่จะให้พวกเรานั้น ได้เข้าใจ ในระบบและระเบียบมากยิ่งขึ้น อบรมครั้งนี้ใช้เวลาสองวันหนึ่งคืนก็มีการเตรียมความพร้อม ในเรื่องของกาย วาจา และก็ใจ คำว่ากายนั้นหมายความว่า ต้องมีความระเบียบเรียบร้อย เคารพในกฎกติกามารยาท ของมหาวิทยาลัยกฎกติกาการเคารพระเบียบเป็นต้น ประการที่สองก็คือเรื่องศาสนามองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราฝึกวาจาดีพูดดี สื่อสารในทางที่ดี พวกเราก็จะมีความสุขกับการเรียนหนังสือ แต่บางคนนั้นพระอาจารย์
สมบัติประภากโร ท่านผู้บริหารและอย่างที่ท่านผู้บริการท่านพูดเมื่อกี้ครับ ท่านจะเน้นเรื่องอะไรนะครับกายอ่อนน้อมวาจาอ่อนหวาน ส่งผลถึงจิตใจที่อ่อนโยน ดังนั้นวันนี้ครับให้เรา อ๋อยังไม่ทานข้าวมานะใครที่ชอบกินแมลงก็มีครับ นะ ใครหลายๆคนอาจจะเคยเจอหน้าค่าตากันนะครับ หลายๆครั้งที่พระอาจารย์ไป อบรมบรรยายที่โรงเรียนต่างๆอันนี้ก็ดีใจมากครับนะกลัวว่าจะได้มาเจอลูกศิษย์เก่าครับมาเข้าค่ายอะไรครับ คุณธรรมนะคุณธรรมจริยธรรมว่า เขาบอกว่านักปราชญ์เขาบอกว่าจะปลูกพืชต้องก่อน จะทำสิ่งไหนก็ต้องทำนะที่ตัวเราให้เรียบร้อยซะก่อนสามครั้ง ปรบมือหนึ่งชุด อืมถือว่าพวกเราเคยเคยเรียนกันมาปรบมือหนึ่งชุด เยี่ยมยอดมากปรบมือสองชุด โอ้พร้อมเพรียงกันดีจัง เริ่มจะไม่พร้อมเพรียงกันแล้วปรบนะตีพื้นสองชุด เยี่ยมยอด ตีไหล่สองชุด ตีทุกส่วนเลยครับ โอเค